ไพ่ไพ่บก้ตัดผมอะไรเลเออใช่เนาะถึงเมียคุมแล้วบ่ายยานอยู่บ่อนุ่มใ่ยนเมียอยู่บ่เอระวังหลายตรงละมัดระวังยังเมื่อยอยู่บ่นงตุ๊กเมื่อยกิจบคกินยังบมได้กินยาก็บ่ไดกินน้ำอ้อยจะจ้ะ เนาะก็เจ้าว่ามันเป็นไข้วัดคำวาใหม่นะเพราะว่าคนในบ้านเนี่ยส่วนใหญ่เธอเล็กน้อยก็ท่ทเป็นหลายคนกินหือกินยาก็ไม่ได้เด็กคนอื่น ัพามาอีกปันนี้น้องตุ๊กน้องใช่เนาะใหญ่มาอยู่กระต๊อบแล้วกำลังพากันทางตอนนี้ก็ได้พากันทางทางทางโดน้องใช่เดี๋ยวทั้งไอซีเดี๋ยวให้น้องใช้เพิ่งถางก่อนเดี๋ยววัจิติงซีกวดต้อมๆใช่อ่า หกชับเนะาะปุ่นใหญ่ไปอยู่ปุ่นพี่น้องเอ๋ยเนาะย้ายไปอยู่บงังเจ๋งๆทั้งนะ่ะให้มัน,นไนนนก่คนไฟนี่ขนาดเฮือนใหญ่กับไฟคนไฟนี่กลุ่มกลุ่มเขาเนาะเออให้เจ๋ยากบ่น้องชายยากเนาะเขานอนนอนอยากได้เนาะอืมอดดืดอัดเลยมันมีคนไฟพี่น้องเอ๋ยวันนี้มันเป็นไฟนะ่ะ คนไพ่ทีใหม่นะพี่น้องคนไพ่ทีใหม่นี่มันมันเสบแมนพุีมันเสบดังเขาเลยนะแมกาขึ้นข้นขึ้นมาเยอะแถวนี้ลังเือเนาะเฮาเฉพาะสะาพเฮานี่พอได้อยู่เนาะถ้าหากว่ามีนิกน้อยอย่ากง่ายง่าน่เนาะ อพูนง่ายไปอยู่ข้างนั้นหยิบซีพันกรว่าให um ้ง่ายไปทางนั้นเลยเด้อไปจีดอลยไปส่นเพราะว่าทั้งน้องพันคือผมเม่พี่น้องเห็นนนั่แหละเนาะน้องตุกเด้อ่าเพราะว่าเป็นครอบครัวไผยครอบครัวเล่าดีดีอ่าคันชีอาใส่หน้าทางน้องไล่ก็คือว่ามันอ่าเป็น เฮือนเพิ่นอยู่กับเมียเพิ่นเนาะเฮ้ยเบิ่งไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะติดตามรับชมเบิ่งไปทำการพูนน้องชัยบุกอยู่ตัวนี้นะอ่านับมือเป็นพ่อคนแม่คนแล้วเนาะน้องตุ๊กเนาะเมื่อยอยู่เนาะอ่าเมย์เมย์กุศลเอาอยากกินน้ำเย็นๆอยากกินน้ำเย็นๆ โอ้ยเราไปชื่อมาซะเราจะเดินกันได้มิเต่ชีเอาเงินให้ให้กับเจ้ากับให้ใส่ผัวไปซื้อเด้อบ่แล้วเด้อรถไทยออกเฮ้ยเลตไทยออกเลตไทยออกใช่เลไทยเอาเถไทยเอาโดยออกไปแบบไหนเขียนว่าไปซื้อเดอร์บลเเดลไปเอาเอารถไลเไปซื้อน้ำกึ๊งนี่เฮ๊ะนอกนี่ก็มีโอ้ยยางไป รจัด้วยรูจ๊กช่วยาบนมีบอม่เเป็นหลังเลทางนเดนเออมันเกิด้าวเรจั๊กแล้วเอาไทยไปฮ่าพุ่นเอาไยไปแก้ลูกวนีเข้าเดียวนึงไปไปไปังเลยเนาะเบงแบงเบงแบงีพาเอฟซีอันนี้คือบูจิตอ่าบมีอยังไพี่น้องเนาะเดี๋ยวขีมาซอยน้องเพิ่นเนาะอ่าหรือว่าซอย เห่อสเฮงใช่พี่รองเเนาะวเห่อเฮงกำลังให้กลัใจเลีรงอ่าอ่าังเหกลัใจองคนอาอ่ดูในช่วงบาบออยกระมน่แลดกลังจา่าพี่องเนาะครไเ้าเาเลยเออยพ่อ

ทเกี่ยวอยู่นั่งแลก็ต้องแลนี่เด็กเดี๋ยวพักคนเราก็ได้บรจิตพักคนก็มานี้เีพอข้ากวดแบบนี้ทีน้องเลย่มันนั่นน้ำตุบเลยนี้น้ำมีในพักแกที่นานพักใช่หมอโคชวัคนเาปลูกแล้วปลูกแลเราเพิ่ขึ้น

ว่ะากลายคนไม่เป็นนมันเกิบดิมัอเตียงว่ะขางนคอพี่น้องเนาะพี่น้อเอย่างบนแ้น้องเดียวหอนขัดสี่เอาอย่างเงกะอืมนอนนร่อหอนมนเป็นไงเน้นเอาเพราะว่าพื้นที่แถวนี้เนี่ยมันมีไฟฟ้าพี่น้องเลยเนาะ มันไฟฟ้าขอมาบ่ถึงเมนบ่แเมนเขาคนลก็ต้องได้แพงหรือเขามาได้แพง่งดีจึงเข่าไหมเนะตัวเป็นราชีเคยว่ากันอยูว่าออกเงินกันดึงไพ่ท้ามเ้าไปทางพวกทางไพ่เพื่นก็บอกแค่ระยะ มันแพลงดิทรายก็นี้แบบว่าพ่นวัาดึงมาแต่ใครขึ้นมากับพนักนที่ว่าผู้ละมื่นูหดิอ๋อแล้วก็ิายเติบเนหลเตนาะแม่เพราะว่าเฮือนกับบลิบุตัวนี้ได้เข้าไปทางไนอีกลายหลังโอ้เพื่อนละเมนนี่หมธรรมดาเลยพี่้องเอ้เนาะประมาณเชไปทังคาไรยันไงเช่าไปลังคาบเพื่นบอโอ้ลายเนาะ ย่าอยู่พรานอนกอยู่นตัดผมะเออ่นี่รลเออยเนาะมีคุมบาถึงมีคุ้มแล้วบ่างโอ้ยเนาะยนอยู่บบน้องใช้ยานมีอยู่บ่เออฮกันนั่นแหละเห็นเนาะที่กีเป็นขีดตไพพี่น้องบนเพ็นนอนอยู่น้องใชก็ได้ ปัเป็นกลัว่ไมล้ว่าเนาะเป็นกองยก็ักอ่าเสมกนหน่อยเนาะอ่าพักผ่อเป็นจังไรรถคงตัวเองโดยจักพ่อเพิ่นเอาให้มาใส้กับทางมันยากกลโอกับเยอยชูไมันพอมีอยู่จักเนีใครนี้ยฉัน่นแห่กอนครับคุณวอืมยเท่ Ờ, nhận nó chắc phê bò ô vô nhanh quên vô nhanh quên vô, vô. hôm kia bớt phải, thì nó ấy sền nên à, tiền bị thì nó pin uh, xé đột ngân mà sàn cho nè một xe cái xe lái thì nó ấy, nó tiền à. cái ข้าวเที่ยงนะ่ชูเจ้ากินอะไรกินไหมต้นไม้ตอนไม้ไหมต้นเฮ็ดเมิโน่ใช่ไหมต้นกระต้มต้นไม้ต้นไม้อ๋อตอนเช้าก็นต้นไม้ตอนเที่ยงก็นต้นไม้ตัวกับนังเคยชิไปหาแล้วนี่กับนังข้าเต่าเลยปกติเจ้าไปหาอยู่หากินไปด้วยกันน้องชายก็ปกติก็ไปตามนี่แหละไปหาเฮต์ฮาวันในคุกใกล้ๆอ่อกลางค่ำมลางคืนได้ไหมกลางค่ำมันขคืนก็บเพื่ไปเพราะว่าช่วงนึงครับ โปิยคนอยู่ล้ำคนนั่นแหละช่วงนี้นะสิไปได้อยู่ทหารก้าก็ขึ้นมาอยู่เลยเนาะโดยตัวแต่กร์เพิ่งจะอยู่คนเดียวเพิ่็จะหนองไปอเทรนวมาเวลาผัวไปหาอยู่หากินก็เป็นนอนดินอยู่พุ่นตามพวมาอะไรเงี้ยถ้าเรามานอนนี้ดิตัวแต่ก่อร์ท่ากรใช้เพิ่งไปน้ำกะยาเป็นล่มคนนั้นไม่พลาดเลยโอ้โหอะไรเนี่ยแกระวังหลายเนาะว่าช่วงนี้ ของระวังหลายตุ way, ๊กต้องละมัดเราวัง <Jim> ต้องละมัดเราวังย <K al ong> ังเมื่อยอยู่บ uh ่น uh. ตุ๊กเมื่อยก็เจ็บคอกินยังบ่ได้กินยาก็บ่ได้หากินน้ำมออะไรนี่อยู่จ้ะเย็นว้าคือเจ้าว่ามันเป็นไข้วัดคำอเมงนะเพราะว่าคนในบ้านเนี่ยส่วนหลายท่าเล็กน้อยก็สิเป็นหลายคนกินฮือกินยาก็โมได้ได้ก็จเป็นเป็นหนาวกัเนาะเสร็จหนาวเอามาขึ้น cho nó đi bạn Nhưng mà nó vải nó, đồng chục cái đấy Nó xay cái đây nó bừng đấy nó xay Nó vải kín ngoài kìa, nó nó phỏ xuống cái để đấy đi Ừ Dạ Nó vải xuống cái Dạ, nó vải ra đấy nó tôi Nó cứ tố phụ điều đấy đó Ừ Nó vải xuống ngoài cái แต่ว่าจะนํามันสิฮู้ไปนําแล้วนว่า FC เพิ่นก็เออเป็นห่วงแม่นเป็นห่วงน้องตุ๊กอยู่เด้อเนาะอ่ามาให้กําลังใจน้องตุ๊กเพิ่นนะเปงมือใหม่ายบ่ือผู้หญิงเนาะพี่น้องถ้าุนเบิ่งีจักเดือนนี่บ่่าผู้ชายผู้ชายด้ค่อยว่าผู้หญิงเออ้จิตเจว่าผู้ชายผู้หญิง ผู้หญิงได้ไปเนาะผู้คิดว่าผู้หญิงน้องชายมั่นใจว่าน้องชายอยากได้ผู้ชายต้องเป็นผู้ชายน้องชายว่ผู้ชายน้องคิดไว้ในใจว่าผู้ชายผู้ชายเออว่าตัวเองก็อยากได้ผู้ชายอยู่ติโดยเออโยเฮเพิ่นเกิดมาได้เด้เนาะผู้หญิงผู้ชายก็เดี้ยงอือเดี้ยงน้องตุ๊กนี่แหละนี่เนาะยังน้อยเอาเป็นอยู่บ่เอาเด็กน้อยเป็นอยู่บ่เอาเป็นเอาเป็นอยู

เอไหอยากมาู่นอมะไําอยู่ติเออแต่ว่ามาบ่ได้เนาะมันมันไกลมันไกลแน่เดือนที่2สิมาหาสิมาเนนกลับไปเียนมันจบลสิมาใหม่สิไปใหญ่อยู่บักเพุ่นเลยแล้วบาดนี้เนาะเออใหญ่อยู่บักเพุ่นเลยก็ดีอยู่เพราะเพิ่นก็ส่งเียนงัเนาะอืาน่็ สี่ใครไปยูกับพวกนอกรูาา<อ>ไ้ได้งเงินเดือนอืมให้เพิ่นอยู่นำญาติพี่น้องทั้งนั้นแหละเนาะพอเพิ่นสี่ใครได้เดวชีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าอยู่น,กนอกอแบบนี้ทางน้องขึ้นแบบนี้แม่นบ่เพราะว่าทางนั้นเพิ่นก็ฐานะเพิ่นก็มนะีอยู่นะเ<อ>วันอตอนเวลาเพิ่นโทรมาน้องก,ก็เคยเห็นกนหยังเพิรน,นอ๋อ เปนานบ้นสองกต่างกันกมาเอาชีวดิโดอสน่แหเลงนในนาตะการมีครบใ่ป่นเป็นในเมืองเลยเนาะคนในเมืองเด้บ่ครับคนเฮียนกัเฮียนแบบไทยเลยนะนเฮียนกับเคียนตัวสีสีไทยเลยเลยเพื่อนเราใกล้กับไทยบบคนละภาคไทเียนยเลยเอ5 เมืองปากเซเน่ยพี่น้องเอยเนาะเมืองปากเซรวยเนะจมีอยูุคนถูกคนอย่ต่ว่ามันกไปเางมืองใหญ่แต่ว่าเขากับคนน้อยไปทัวเพือเพีกน้องเอยเนาะเน่ยฉันมีแต่ว่าเพิ่นอันั้นเนาะเพื่นยังมีพอมีเน่ยน้ององใช้กว่าเอา อ um ่าเลี้ยงลูกกับตัวเองให้มันกุ้มเนาะจังเอาพ่อนั้นพูนี่มาอยู่นําอ่าคือว่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะบ่คือน้องใดตะกี้ดน้องตะกี้น้องเพิ่นก็ยมว่าเก่งดีเด้พี่น้องเอ้ยน้องไเนาะแต่ว่าเฮ็ดจังได๋สบุญวาสนาของน้องไถือมาแบบนั้นเนาะถึงสเลี้ยงน้องเลี้ยงนมซําใดก็คือเก่าเนาะเฮ็ดจังได๋ซะในเมื่อมันได้จได

คาแวนี้ก็เิ่นบอดคุปไดบ่อ๋ออย่างี้มัทจะเต็มโสดปรเดวแล้ว่นยังเพราะเพื่อได้ตัดช่วงาเพิ่งนช่วงการแล้วช่วงช่งการมุนบ่เยปั่นกันเป็นบนของ้องนาน้ำบ่เดี๋ยวไของ่รองไอ้กันแล้วปนกันบ่เพราะว่าเฮ็ดน้ำกันในพี่้องเอ้เนาะเต่ายังหือกันบดเนติดเล้ว้างนั้นมือว่านี่เห็น้องนายเพิ่นผ้ากันเบกมือวานี่เนาะ เดี๋ยวนี้เนะาะใส่เตียเพิ่นเ็ดเตาฝีนเนาะได้ไวได้ไวแลังเปลืองพลดเปลืองพลดป่ะเปลืองเองลาะเพราะว่าถ้าเอาคลุเที่ยวเทียวเได้ใช้พดตลอดเงินป่ะเ่ราะว่าเชียวดินทมแล้วมันกัดดับนี่แล้วมันไหลล้วใช้ไปเงินหม่อนเนาะพารู้ได้หน่อยโบเป็นยังก็เป็นยังเฮ้ยเนาะอดทนสู่ๆฝุ่นได้พิดังเงเคิรนครัวเพิ่น อ่าหวดเพิ่นก็เท่านั้นแหละเนาะหวดตัหวดตัวไม้ถ้วยบ่วงอ่าบ่อนเตาเพิ่นนี่อยู่นี่นี่ได้ใกล้ๆกันกับบ่อนเพิ่นเนาะเนาะเออคนีเนาะบัดนี้ยนด้น้องได้น้องสเนาะยนแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ลมพัดแฮ้อนผมกนก็ได้เนาะเฮ็ดผมดผมฮ้อนมานอนคืนแรกก็บ่ได้ฝันับ่ว่าสิะันยังน้องุกม้อ นอนแจ็บปวดสิหลมหมดฟันปกติยี่บ่นอนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กว้าชอบนี่จะฟูเป็นปัวนแล้วนอนหลุกขึ้นมาจอดบนเตาเนี่ยยันมันลุกมันยังเห็นปัวนอนเด็กไปใช่นอนเด็กนั่บ่หนิอืมปัวหลังเกลือประมีแบบฟูหายเป็นเกลือมาซอยอยู่เห็นป่ะเลือดเกลือมาหลินมั้ยนังอืมอ่ะค้อนเนาะนี่ิยังอยู่นี่ยังยังค้อนขึ้นมาอยู่เลยนี ลมพัดเปลงไปลมัดไปทางนั่นดคอนดูกลัวขึ้นมาข้านังก็ชิ่หกคอนขึ้นมาคือเกาส่วนใหญ่เปล่่มันเหตุแห่ทางน้องนอนมได้เนาะเพราะว่าเคื่อหลังใ่มันเป็นแบบเขมีมังระบายเข้าไปเลยนะมันกระซิบครั้งมอมเลยมันเหตุแห่มืนมัดเนาะพอดีพอดีมืนมั้ด ผู here, uh, s> <S right ้ด uh, hmm. ีให้ให้ท่านได้รอเนาะนี่เนาะรอบเศ้าทั้งน้องน้องน้พากันให้ทานเก็บไดเศ้ากันเอาลงไปแรงกล่มครเย็นเลยได้ควังแล้บัดขายนี่คือพากันไปขายเนาะได้ผู้จะเทไรหาั่ว่าทานทนไดเบ่งจะพูดแบบนี้ เฮาค่คดต้องเบ่งกันด้วยส่วนพ่อกับเม่นี่ก็พูดนึงเหมนบ่อะ่ป่นน่เอ่าค่ารถคงเพนออกก่มันนมันรดกับนปคนออกก่อนะมีแต่ว่าไแ้อหักกันไมหันแล้วอานเบิงว่ามันยังเทเทดิยงเทกัปันกันทานั้นเนาะ โอเม๋อจำเนืองน้องชายสองคนกับปันกันคนละพูดรถมีมีไอ้อีกคนหนึ่งเป็นบ้างอันนั้นกับปันอีกอ่าก็เป็นคนนั้นแล้วเป็นผู้รักอ๋อัดไม้บบนี้น้องกับน้องได้แบบนี้เนาะปันกันอีกแบบนี้เนาะซาแบงกันมัดครูพูดนะครูหกได้หนิเนาะเป็นบ้างหกพูดพูดต้องทำกันมัดเนาะหลายที่ชุดฮอตบ่าชีหาเซนการ ชูงชุดก็อยู่วังสามเออกระสามชื่อเขาซื่อน้ำชื่อนี่กับเทบสีบ่พอแล้วแทบสีบ่พอแล้วเนาะชื่อเขาสอบหนึ่งห้าสิบโลกะบ่อพอพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวนี้มันหกจีดเศษเนี่ยได้สอบหนึ่งต่อห้าสิบโลนะแงงเนาะเขาเแงงมีเขาจักสอบหนึ่งยังว่าสีบ่อห่วงบันไดเนาะได้เงินมายังว่าสีได้เก็บไว้ได้น้อง nòng tục gặp nòng chạy. Nói là tha là để cùng ngoài <laughs> cùng nhau cái <laughs> chuyện để hái nên chื่o khéo là đấy vậy con. Ừ. Sưu hà lô gì đấy nó. Đôi. Bởi vì chื่o vay mình cả để cùng đồn. Ừ. Mình cả hay. Thời gian hái. Hài ngân kéo vay ít đi. Đôi. Ừ. Bây giờ đồn nhiều. 3 cm. sao luôn nó. เพราะว่าแสงหากมไม่ไดิบโลเออรบัดที่นี่นะในเรื่องน้ำน้ำกินของทางน้องๆด้ยน้องๆไปเอาใช่หน้องไปเอาไฮเป็นกระตุกแบบนี้นะมเพาะาเนกากอบิก้องเามาานเลือม่ได้ซื้อไรครัเป็น มันมมีน้ำเนาะแถวนี no. no. okay. no. right. ้เนาะนาแรล่งนั่ยังกงแมันได้ซื้อตลอดใช่แมะน้ำใส่น้ำใส่กับมีแต่ในเพื่นเพินแล้วพิคนคอยมีอยยุน้ำใส่พอได้ใส่อยู่เนาะเลยแต่ขุดเนาะกินนี่อยากไอเจอขุดกัเพราะได้แต่สานีเพราะได้ใส่ใช่โดยคือตนอาบได้เนองเอาติว่านองอยากอาบน้ำเนี่ยสุงน้ำแดงเงนี่เนาน้องจะไปอาบดีใไ่ลงไปเพิ่มเงินล โอ้สี่อ่างน้ำบัดใดต้องลุกไปพุ่นเลยนั่นคืออะไรกันทำนีถังใหญ่ๆกันยืมรถมันแก่ขึ้นมาแก่ขึ้นมากเลยออนี่นี่ถังตัวนี้ด้วยถังตัวนี้กับปกติกับแก่ยุคราะวะถังน้ำฝนก็บ่ได้ลงแก่แล้วเพราะว่ามีนน้ำมันบ่พอเนาะมันบ่พอที่จะไดใดดอกเนาะสองถังไอได้ยของน้ำอือจักอันไหนใส่แน่เนาะจักันไหนอาบแน่โอ้ยน้องตุ๊กไปจัดเด้อน้องตุ๊กเด้อ อ่าเมื่อเอาอเอ้ต้องหาัวลามกอทัวัวลามอทัวแหละมันก็มีกินมเคงหอมแคงม่ใช่ปายาไม่ข้ามไม่ข้ามไม่ยงทางไปทางไปเนาะหักเมนูนี่มีแตะน้เนาะส่วนนี้ทงน้องๆหาได้ม่นบ่ คำนาชีไปล้เมือข้ามเมืองค้ามเลยมีคู่ไก่บ้างไหมข้ามในหัวข้อยืนนะในไก่ไก่เลยบ่อันนี้โดยนี่อะไรนี่โดยพได้ยยืดติไปเบิ่งไปยังหรือเป่ามอดค้ามบ่กามันอยากคบไปยังได้คบบ่เออเดี๋ยวไปเบิ่งเนาะไปเบิ่งเป็นอ่าคงอยู่คงกินโอ้โหจักนะจะว่จะบ่ไอ้โบยักบ่เมืองข้าม โอ้พม่าแล้วนึงข้ามนึงข้ามงมงเอ็ดเนาะแมงเอ็ดครบมือเข้ามือนะพอได้อยังบ้างไปเบิ้งเนาะไปเบิ้งไปเบิ้งอยากยวจะไปเบื้องจะหาหลายต้นเพ่งเลยยูอันนี้เลเจอใกล้นี่อ่อไปเบิ้องใช้ไปเบิ้องตอนนี้มันเกิดทุกข์ที่จะถูงก็จะเดะดลยเป็นโภชุมเพราะว่าเพิ่นก็อยู่ในกกไหม่อย่างไใน้สวนลาไปเอาแบบไหนสั้นเนาะสั้นเอาแล้วมากระตุกแล้วกันเก็บเอาหาม ก๊กคามก๊กกันพระอีพระอีหุ้มป่ะโดยเพื่อกะยู่ตามแบบเรียกอะไก๊กมาไงก็มีแต่ขาก็มีเออพอได้เปลี่ยนอาหารเนี่พี่น้องเอ้ยเนาะพอได้เปลี่ยนอาหารมาเลยพากันเ็ดที่ได้กินลาบมาบ่ขั่วก็ได้ขัวฝนเจียวเพิ่มกิโลเนี่ยเนาะจับอ้อืมอีแบบหนึงพี่น้องเอยเนาะหายหักินนี่เลพอได้เปลี่ยนอาหารให้น้องตุกยากแต่ช่วงหนึ่งเร่งไงได้ปัญหาจีหานี่เลาหารกินแบบยากตัวนี้เนาะ เพราะว่าถ้่านมันก็บ่ค่อยยากเด้ออือย่าฝนนี่บอกเลยว่าอาหารการกินก็พอได้ได้ไก่กินนําน้ํานี่ยากจัอกแล้วไก่ไก่ตีผัวจะเนาะเนาะแงแล้วเป็นเรื่องอีลวต้ไตีผัวว่าัน้องตุ๊กนี่เอ่อกะว่า5เดือนในท้องน่ะติโดย5 6 7 8 9ยังอีก4เดือนเนาะ อ่ามันสิต้อถึกเดือนยังเดือนนี้เดือน10อ่เดือน10เดือน11เดือน12 1 2, ตกอยู่เดือน2เนาะถ้าคอดนี่พี่น้องเอ้ยประมาณนั้นเพราะเพิ่นก็ว่าบ่เดือน2มันกเด3ประมาณนี้แม่นบ่โดยที่ช่วงหนาวซเดเดือน3ดีแล้วอยู่กํอยู่ไผเนาะมันจังแบบพอดีอุ่นเนาะพอดีอุ่นแต่ว่าถึกช่วงเดือน4เดือน5โอ้ยยนเด้เนาะฮ้อนแถ้ายามอนแล้วยามหนาวก็สิอยู่แบบ อยู่ไพ่ยังไงทีอุ่นเย็นมารุ่นมารุ่นพี่น้องเด้อเนาะ b u d g e ิติดตามทางครอบครัวน้องตุกเพิ่นพี่น้องเนาะเพราะว่าคือพี่ซีเห็นสิแหละอ่าน้องๆเพิ่นกับโบมีมีอย่างเด้อพี่น้องเด้อเนาะเรื่องเขาทำซ้ำปาอ่าใจจริงนี่กับโบอยากอ่าปะเมียปัญหาเนาะช่วงนี้เนาะแต่ว่ามันเลือกโบได้อีกเลยเนาะเพราะว่ามันก็จำเป็นแลเออเพราะว่าจำเป็นเนาะไก่พี่น้องไก่บอบอลเห็นเวียกับโบไก่เพราะว่าไปกับลังเชื่อกกับ ความคมามาครับประมาณ6โมงมน,นะน่นเนาะเติมน้น้องตุ๊กบัดงอมเง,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 งี้ยเยยานเป็นร่มยานอม่แข็อ้อยนะกเป็นปปไปแบบปันไดโดยควันกเป็นไม้เป็นตอมันก็ลายแล้วก็้อยอือปีได้เนาะเฮ้เนอะอไปไปไปฮอบไปบึงิมงคามฮอไปเนาะอ่าอเอย่เือน

Ơ, ờ, bà hàng cả đây à, Bà hàng cả đây Đó À, nì đê à, Thường với lạ à, nì đẹo nông tục phần Ê, à, xù xù đơ, nông tục đơ Đó Ok, thì làm